พุทธศักราช 2325 สถาปนาเป็นราชธานีใหญ่ ยกเสาหลักเมืองมงคลชัย เดือน 6 ปีขานสมัย ฤกษ์อุดม ขึ้น10 ค่ำวันอาทิตย์พิสิทธิ์ศรีรัตนโกสินทร์วงศ์จักรี องค์ปฐม งามวิไลไพรฟ้าประชาคม เอกอุดมมลังมะเลือง งามเรืองรอง ใต้ร่มพระบารมี สมเด็จพระพันปีหลวง ทรงวางรากฐานวัฒนธรรมไว้อย่างงดงาม ดุจแสงทองส่องล่า ปวงประชาซาบซึ้งใจทั่วแผ่นดินสยาม ทรงสืบสานศิลป์ไทยให้ยิ่งใหญ่คู่ฟ้า มหานคร
งามประการสวงสวรรค์ด้วยพระพันปีไทย งามวิจิตรเลิศวิไลกรุงเทพไทยเมืองฟ้า ข้าจะขอสืบสานปณิธานยิ่งชีวาด้วยกายใจขอไทยคงมั่นขาป้าเตียนฟ้าดินอวยชัยด้วยกายใจขอไทยคงมั่นขาป้าเตียน ฟ้า ดิน อวย ชัย หนึ่งในดวงใจ ปวงชนชาวไทยเทิดไท
บูชาเคียงคู่มหาราชาดุจพระบิดามารดาแผ่นดิน มีน้ำพระทัยดังสายธาราลังฉลมรินทรงท่าคู่ธรณินถิ่นแดนสยามนำสุขร่มเย็น ทรงเอื้ออาทรพระสกนิกรในแดนกันดารมากมีหลากหลายโครงการพระราชทานทางคลายลำเค็ญ ศิลปาชีพสร้างฝีมือคือแสงจันทร์เพ็ญผ้าไหมให้ชาวโลกเห็นเป็นความภูมิใจชาวไทยทุกคน ก้มกราบวันทา แม่พระประชาเทิดทูนเป็นเนื้อนาบุญร่มโพไซ คุ้มภัยปวงชน ทรงเสด็จไป ทั่วทินไทยแทบทุกแห่งหน ประทานสุขสันต์กันดลร้อยดวงกมลเปี่ยมล้นพ้น บุญ งามดังฟ้าประทานมาให้ ล้อมรวมดวงใจ ศิลปาชีพทุกแดนดิน นำผ้าไทยเป็นยอดงานศิลป์ ระบือระบินทั่วทุกถิ่นดังก้องโลกา สวงสวรรค์ชั้นฟ้าวิมานแม่ เทพไทยทั่วแดนรวมทุกทิศาคเน มาร่วมระบำฝัน ในวาระสำคัญ 93 พระชันษาแม่ฟ้าไทย ก้มกราบวันทา แม่พระ ประชาเทิดทูนเป็นเนื้อนาบุญร่มโพไซ คุ้มภัยปวงชนทรงเสด็จไป ทั่วทินไทยแทบทุกแห่งหน ประทานสุขสันต์บันดลร้อยดวงกมลเปี่ยมล้นพ้นบุญ พรเทพเทวาทั้งหกชั้นฟ้าโปรดจงประทาน พรจากบาดาลประสานวลีร้อยเรียงเธอ ทูลที่คายุกา องค์อัคราผู้ทรงการุณ พระมหากรุณาธิคุณ จงคุ้มครองภัย ให้ปวง ประชา
ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระบารมีของแม่ฟ้าไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ทรงส่งเสริม และสืบสานศิลปาชีพให้หล่อเลี้ยงกายใจ ของปวงประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน ทรงยกระดับผ้าไทย งานหัตถศิลป์อันเป็นมรดกล้ำค่า คู่คนไทยมาเนิ่นนานให้ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก อีกทั้งยิ่งทรงมีพระเมตตาบรรเทาความทุกข์ยากของพระสกนิกรให้อยู่อย่างร่มเย็น ทรงจัดตั้งหน่วยงานมากมายเพื่อช่วยเหลือประชาชนยามยากแม้ในพื้นที่ห่างไกล ในถิ่นทุรกันดารทรงอนุรักษ์ผืนป่าและแหล่งน้ำให้อุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิต ปวงชาวไทยใกล้ไกลทุกเขตคาม ต่างมีความสุขเปี่ยมล้นใต้ร่มพระบารมี ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ
พี่แก้วพี่แก้วกลับมาจากกรุงเทพแล้วเหรอจ๊ะเขาว่ากันว่าเมืองกรุงทั้งสวยทั้งใหญ่แสงสีศิวิไลหนูก็ไม่เคยไปเลยสักครั้งถ้าพี่จะไปดูหนูก็ขอไปด้วยได้ไหมคะ พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวยจะแบ่งเงินนะที่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมรู้ให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสูงเดินแถวแถวสวนลุมไหลหนุ่มลงมวย พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานพระธิดาคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมพูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาแต่งใบหน้าแล้วไปซื้อขนตาเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนู ไปด้วย นี่หรือเรียกว่าเมืองกรุงรถติดมากจุงคนเต็มถนน อ๋อ ที่นี่ใช่ไหมเมืองศรีวิไล ที่ฉันใฝ่ฝันโอ้ว้าวทางซ้ายก็มีกุชชี่ดีดีมันลักชัวรี่โดนใจ ตึกร้างบ้านช่องยิ่งใหญ่ไม่มีฝูงควายอยู่ข้างถนน พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วยถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอฬารคงจะเทียมวิมานเพราะทะยานคนรวย หากไม่ได้ไปดู นะพ่อชมพูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วกองแล้วไปซื้อยกส่งเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะพี่ไปดูอย่าลืม ไปดู
ก่อนจากกันไปในวันนี้ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ที่จัดการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง ดาวรุ่งเมืองกรุงครั้งที่ 3 ให้กับพวกเราเยาวชนรุ่นใหม่ ได้มีโอกาสร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา ได้มีพลังใจในการฝึกซ้อม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ที่มอบเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ขอฝากเสียงใสๆของพวกเรา วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนู ไปดู
โอ้โห
ว้าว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 
อยากให้ค้างไว้แบบนี้ท่าเมื่อกี้ได้ไหม
ชอบมากอย่าค้างนานค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจังหวัดสมุทรปรากา
<laughs> ใช่ไหมครับผม สมุทรปราการ
ร เย้
คือมาโรงเรียนนี้เนี่ย ขอไปนั่งตุ๊กตุ๊กเขาหน่อย
โอ้โห
อยากไปนั่งตุ๊กตุ๊กขอไปนั่งตุ๊กตุ๊กแป๊บนึงได้ไหม
เดี๋ยวเราไปพูดบนตุ๊กตุ๊กตุ๊กได้ไหม
โอ้โห เธอเอ้ย
ชอบมากเมื่อกี้
นะฮะ ตุ๊กตุ๊กเขาเข็นด้วยนะ
ดิฉันเห็นเนี่ยพระเอกเขายกหน้าด้วย
ลอง อย่างนี้ป่ะ
โอ้ยใช่ชอบมากเลยนะคะ
<laughs> เข้ามาตรงนี้น้องปิ๊กครับ ทีนี้แหละฮะ โชว์ตระการตาขนาดนี้ ผมเชื่อว่า
ใช่แล้ว
คณะกรรมการนะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรียนที่กุมขมับเลยทีเดียว
โอ้โหนะคะเรามาเริ่มจากท่านแรกเลยดีกว่าค่ะด้านการขับร้องก่อนดีกว่านี่เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ ได้เลยฮะ พี่ตุ๊กตายิ้มแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวพี่ตุ๊กตายิ้มนะครับ
พี่ดวงตา เชิญค่ะพี่ดวงตา
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก ในส่วนของ นักร้องนำของวงนะคะ ก็มีน้ำเสียงที่มีแก้วใสที่เสียงแก้วใส แก้วเสียงใส เริ่มงงแล้วล่ะ <laughs> แก้วเสียงใสคุมเสียงร้องได้ดีนะคะสู้กับดนตรีได้เลยเวลาเสียงสูงนี่คือพุ่งเลยแต่มันก็จะมีบางช่วงนะคะที่มันจะมี
<laughs>
คำหรือโน้ตที่มันสูงๆแล้วหนูพยายามที่จะดันไปให้มันถึงพอดันมากๆความอ่อนหวานความละมุน ของเพลงมันหายไป เพราะฉะนั้นจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยบางทีการใช้เสียงหลบหรือเสียงหลอกก็ใช้ได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องตะเบงหรือต้องดันตลอดเวลานะคะ แล้วก็ช่วงท่อนแรกรู้สึกว่าจะมีนั่นแหละที่พี่บอกนะคะว่าเราพยายามจะดันให้มันถึงโน้ตมันเลยดูแข็งๆนะคะอันนี้คือเพลงเทิดพระเกียรติ ส่วนในเรื่องของเพลงสนุก พี่ไปดูหนูไปด้วย นะคะก็ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากก็สนุกดีดนตรีก็สนุกนะคะแดนเซอร์ก็มันมากแต่ว่าการร้องต้องเพิ่มอีกนิดนึงเรื่องของลูกอ้อนลูกหยอดถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยอะไรอย่างนี้แต่ว่าของหนูก็คือจะทำนองถูกแต่มันจะตรงพอมันตรงปุ๊บความมีเสน่ห์ในเพลงมันหายไปนะคะแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีค่ะสนุกดีค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณคุณดวงตาด้วยนะคะแอบแนะนำนี่เลยเทคนิคเล็ก
ครับผม ชัดมา อ่า
ๆ ให้กับน้องๆด้วยนะคะ
ต่อมาไปดูเรื่องของลายดนตรีกันสักหน่อยไหม
มาเลยค่ะ
ครับผมเรียนเชิญอาจารย์เรืองยศครับ
สวัสดีครับชาววิสุทธิกษัตรี โรงเรียนนี้เคยเห็นที่ชิงช้าสวรรค์เมื่อนานมาแล้ว ในอดีต รุ่นพี่หนูทำไว้ดีมากนะครับ แต่วันนี้ครับ มือกลองมงลง
ว้าว
โอ้โห
เอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยสักหนึ่งชุด
<laughs>
สโลว์หนึ่งชุด เอาเปิดมิกเซอร์เขาหน่อย
<laughs> แดนเซอร์ก็ด้วย
ได้ไหมเราสองคนเต้นด้วยได้ไหมฮะเฮ้เฮ้ไปยังไงโอ
เราด้วยได้ไหม
อีก
เคจบแล้ว
โอ้
ขออีกขออีกเอาที่แบบ
เออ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 
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
แดนเซอร์แดนเซอร์เออ
โอ้โห
แดนเซอร์เออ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 แดนเซอร์เออ
โอ้
เออ
กระเดื่องคู่ก็มาเอามงไป
เออ
นี
เอามงไป
สุดยอดคนนี้
่
เลย สุดยอด
ถูกใจถูกใจ
ครับ
มงที่สอง เรียบเรียงเสียงประสานเอาไปอีกหนึ่งมง
นี
โอ้โห
่ ได้มา2 มงแล้วนะ
อ่า
คะแนนเต็ม10ครูให้12
ว้า
ว้าว
ว อีก2 คะแนนบวกให้ไปเลย
ให้ใจเลยครับ
ฝีมือนักดนตรีวันนี้ ทุกคนช่วยเก็บคะแนนหมด
อืม
เครื่องเป่าเห็นเขาเงียบๆแต่ที่จริงอ่ะเขาไม่เงียบนะเขาเก็บคะแนนอยู่หลังบ้าน
นี
นี
แน่
่
่
นวงเขาแน่นเล่นแน่น
ให้กำลังใจกันได้
ได้ไปอีกหนึ่งมงไหมคะ
มีต่อไหมฮะ
ยังไม่มงไม่พอ
ยังไม่มงอ่
อ่า
เพราะว่าสามโรงเรียนพอๆกัน
ะ
<laughs>
เขาไม่ได้โดดเด่นแบบขนาดที่แบบมงลงแต่ว่าดีเก็บคะแนนได้หมด
นี
นี่
่
มีอะไรอีกเดี๋ยวก่อนนะซอด้วงที่เขาพยายาม คนนั้นอะซอด้วงอ่ะโอเคอยู่เขาสี่ดีนะแต่ว่าบทบาทที่ตรงที่เขามาเนี่ย
นี
เขาจะสีที่ไรก็มีบทพูดมาแทรกนักดนตรี
อ่า
ที่ต้องแยก คนที่ จัดตรงนี้ตรงแยกตรงนี้ให้น้องได้เอาคะแนนหน่อย
อืม
เพราะว่าเขามาช่วงเดียวกับบทพูดไง
ครับ
ดนตรีก็ต้องหลบนิดนึงไง เป็นคือ เสียดายตรงที่ว่าน้องฝีมือดีแต่ว่าน้องไม่ได้มาโดดเด่นไงระนาดเก็บคะแนนได้ตลอด
อ่
ฝีมือครับ
นี
า
่
นี่
สุดยอดเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะ คือกรี๊ดเต็มเลยน่าจะมีแฟนคลับด้วย
ไอ้กองทัดเนี่ยเมื่อกี้นี่นะที่ก็ตึมตึมตึม ตรงนี้ก็เสริมให้แบบพลังของวงมันขึ้นมาเลยนะ ทำให้เกิดพลังเสียงตึมตึมตึมนี่ ที่จริงอ่ะมันไม่มีทำนองหรอกแต่ว่าตีเท่าไหร่ตีมาทีไรมันก็แทกหัวใจทุกที
โอ้โห
<laughs> ฮะ
หัวใจจะวายเหมือนกันนะ
นั่นสิครับ
รวมๆแล้ว วิสุทธิกษัตรี
ค่ะ
ในใจครูนะ
ค่ะ
เอามงไป
ว้าย ยัง
ยัง
นี่แค่สองด้านการตัดสินยังเหลืออีกหนึ่งการตัดสินด้านลายเต้นกันบ้างค่ะเรียนเชิญครูเบิร์ตค่ะ
ฮะ ใช่ครับ เรียนเชิญครับ
ครับก็ได้อย่างเร็วเลยเพลงช้าเนี่ยโดนใจมากนะครับวิธีการเล่าเรื่อง storytelling คือดีมากสมพระเกียรติมากแล้วเข้าใจนำเรื่องเกี่ยวกับชุดไทยพระราชทานออกมานะครับตอนทำระบำชุดไทยพระราชทานแล้วแต่ละคนมีลีลานักแสดงออกมาเนี่ยโหชื่นชมมากรำสวยเกลียวข้างดีอะไรดีหมดเลยอันนี้คือโชว์เพลงช้าเนี่ยเต็มอิ่มดีมากเลยนะครับและเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่จะให้รางวัลลมหายใจเดียวกันนะครับเต้น
นี
นี
ดีมาก
่
่
นั่นไง
ลมหายใจเดียวกันต่อเนื่อง
ฮะ ฮะเพลงช้าเนี่ยสุนทรียะส่งมาดีมากแล้วเต็มเต็มเปี่ยมดีมากเลยแต่คราวนี้พอมาเพลงเร็วนะครับเพลงเร็วมีบ้างยังเหนื่อยอยู่แขนขากระจัดกระจายอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรยังมีบ้างนะครูเพิ่มเติมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มพลังในการเต้นหน่อยเพื่อจะได้ ไม่ใช่ว่ามันเต้นไม่สนุกนะแต่ว่าพอทักษะอะไรแขนขามันตกเนี่ยมันลายมันหายไปนะครับแล้วก็เรื่องของการออกแบบการเชื่อมโยงท่าการเข้าการออกอะไรเนี่ยด้วยจำนวนคนที่มันเยอะมากเราต้องระวังเรื่องนี้เพราะถ้าเผื่อเราไม่พร้อมเพรียงเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับมันอาจจะมีแบบพอกระจายแล้วมันจะต้องระวังเรื่องรกนิดหน่อยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีอันนึงที่อยากจะเสริมมากๆเลยคือเรื่องสี ตั้งแต่เพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนมันจะเต็มแล้วมันจะสมบูรณ์แล้วแต่มันขาดเรื่องสีในเพลงแรกเนี่ยมันจะมีแดนเซอร์ใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยรวมจนถึงอันนี้ด้วยเนาะลองดูดีๆ ฮัลโหลฮัลโหลถ้าจัดเรื่องสีได้เนี่ยกรุ๊ปสีให้มันลงตัวเนี่ยมันจะทำให้โชว์มีพลังขึ้น แล้วมันเป็นเอกภาพมากขึ้น มันจะมี unity มากขึ้นคราวนี้พอสีมันกระจายแล้วอ่ะมันเลยหาไม่เจอยกตัวอย่าง อย่างตอนนี้นักร้องสองคนใส่พาสเทลพาสเทลคือสีที่เอาสีขาวไปผสม มันก็เลยอ่อน แต่ทุกคนเนี่ยสดใสหมดเลย ถ้าเผื่อเอาสองคนนี้ให้โดดเด่นหรือเลื่อมไปเลยทั้งตัวอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยดีไหมดูได้แต่ยังกระจายอยู่ยังอยากให้สีมันกลมกลืนกว่านี้เนาะรวมไปถึงป้ายอะไรแบบเนี้ยครูเคยพูดแล้วเน้นอีกทีเป็นบทเรียนนะว่าพยายามอย่าใช้สีดำเพราะมันเป็นสัญญาอย่าง Welcome to Bangkok อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ใช้สีดำเป็นสีอื่นได้ไหมอะไรแบบไหน สีทองสีเงินสีอะไรที่ต่างๆ เพราะสีดำมันเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับตรงนี้ได้แล้วเนี่ยทุกอย่างมันลงตัว แต่อย่างไรก็ตามคะแนนไม่น้อยนะจ๊ะ
อุ้ย
เอ้ย
ทิ้งท้ายไว้แบบให้คิด
ทิ้งท้ายคะแนนไม่น้อยนะ